นกฮูกสีรุ้ง
และตอนนี้เราอยู่กันที่นาเกลือค่ะ เกลือภาษาอังกฤษสะกดอย่างนี้ค่ะ S A L
SALT
T salt salt แปลว่า เกลือ นาเกลือนะคะจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นที่โล่งๆ กว้างๆ คล้ายกับนาข้าวค่ะ แต่แทนที่จะปลูกข้าว เราใช้ทำนาเกลือแทนค่ะ เอว่าแต่เด็กๆรู้กันไหมคะว่าเกลือมีประโยชน์อะไรบ้าง
ช่วยให้เนื้อสัตว์มีสีไงคะ
โห ถูกต้องเลยค่ะ รู้ได้ไงเนี่ย
แล้วก็ช่วยใช้ทำอาหารด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือประโยชน์ของเกลือที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวัน และเกลือก็มีความสำคัญกับเรามากเลยค่ะ เกลือเป็นแร่ธาตุสารพัดประโยชน์ค่ะ คนโบราณนำเกลือมาใช้ถนอมอาหาร เนื่องจากเกลือมีคุณสมบัติในการลดจำนวน หรือลดการขยายตัวของเชื้อโรค ซึ่งเป็นตัวการทำให้อาหารเน่าเสีย เมื่อลดจำนวนเชื้อโรคพวกนี้ลง อาหารจึงคงสภาพอยู่ได้นานขึ้น คุณสมบัติที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคนี้ทำให้เราสามารถนำเกลือมาใช้ล้างทำความสะอาดผัก ใช้ล้างแผลเบื้องต้น ในกรณีที่หายาฆ่าเชื้ออย่างอื่นไม่ได้ ใช้กลั้วคอลดอาการระคายเคืองหรือกลิ่นปาก เกลือโดยเฉพาะเกลือที่ได้จากทะเล ยังมีสารที่เรียกว่าไอโอดีน ไอโอดีนนี้เป็นสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเราทุกคนค่ะ ทั้งยังมีส่วนสำคัญต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์หากร่างกายไม่ได้รับ หรือได้รับในปริมาณที่ไม่เพียงพอในแต่ละวัน นอกจากจะมีผลทำให้การเจริญเติบโตผิดปกติ พัฒนาการทางสมองเชื่องช้าแล้ว ยังทำให้เป็นโรคคอหอยพอกด้วยค่ะ
คอหอยพอกคืออะไรล่ะคะ
คอหอยพอกใช่ไหม เดี๋ยวพี่ปอมจะอธิบายให้ฟังค่ะ ในร่างกายของเรานะตรงลำคอด้านหน้านี้ มีต่อมต่อมหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าต่อมไทรอยด์ต่อมไทรอยด์เนี่ยมีหน้าที่ควบคุมฮอร์โมน ซึ่งจะควบคุมระบบการทำงานทั้งหมดของร่างกายของเรา แต่ถ้าเราขาดธาตุไอโอดีนขึ้นมาเมื่อไหร่ ต่อมไทรอยด์นี่แหละจะทำงานผิดปกติ มันจะมีขนาดใหญ่ขึ้น เหมือนมีอะไรมาพอกไว้เลย เขาเลยเรียกมันว่าโรคคอหอยพอกค่ะ ว่าแต่ป้าฮูกคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเกลือยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมคะ
มีสิจ๊ะกระปอม เด็กๆ คงเคยเห็นคนขายไอศกรีมหวานเย็นที่ใส่มาในถังกันใช่ไหมคะ เคยสงสัยไหมว่าเจ้าถังที่ว่านี้ไม่เห็นมีปลั๊กเสียบไฟเหมือนตู้เย็น แต่ทำไมจึงทำให้ไอศกรีมแข็งตัวอยู่ได้ตลอดทั้งวัน เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เจ้าถังใบนี้จริงๆแล้วเป็นถังสองชั้น ชั้นในเป็นบริเวณที่เราใส่ไอศกรีมเหลวๆ ส่วนชั้นนอกใส่ก้อนน้ำแข็งเอาไว้ จากนั้นก็ใส่เกลือตามลงไป เมื่อเกลือผสมกับน้ำแข็ง การที่จะทำให้เกลือละลาย ก็จะต้องดูดเอาความร้อนออกมาจากน้ำแข็งและไอศกรีม พอไอศกรีมถูกดูดความร้อนออกไป มันก็จะค่อยๆ แข็งตัวทีละน้อย จนกลายเป็นไอศกรีมหวานเย็นในที่สุดนั่นแหละค่ะเด็กๆ
ฟังป้าฮูกแล้วนึกภาพไม่ออกกันใช่ไหมล่ะ
ใช
พี่ปอมก็เลยพามาทำของจริงซะเลย
่
นี่แหละ เรามาทำไอศครีมกันดีกว่าใช่ไหมคะพี่โต
ครับ ไอเนี่ยอะไรเอ่ยถั
อันนี้
ถัง
ครับผม
งปั่นไอติมเรามีตัวนี้อีกตัวหนึ่งน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
พระเอกเราก็คือ
เกลือ
เกลือเริ่มแรกเดี๋ยวลงจะใส่น้ำแข็งก่อน ใส่น้ำแข็งไปเลย ใส่เกลือไปเลย คนเกลือให้มันเข้ากัน ตอนนี้มันเริ่มชักเริ่มเย็นแล้วเห็นไหม
โอ้ มีควันขึ้นเลยเย็นเนี่ย
เห็นไหม
โอ้ยไอเย็น
พอเริ่ม เย็นขึ้นแล้วมันจะปั่นได้ง่ายขึ้น พอเสร็จแล้วเราเอา ถังที่อยู่ตรงนั้นยกมา เราช่วยกันใส
ตักลง่ไป
น้ำหวาน เสร็จแล้วเขย่าหมุนรับ1 2 3 4 5
เดี๋ยวเราพักเรื่องความอร่อยมาเรียนภาษาอังกฤษกันก่อนดีกว่าค่ะคำว่าไอติมหรือไอศครีมภาษาอังกฤษสะกดอย่างนี้ค่ะ I C E C R E A M Ice cream แปลว่าไอติมหรือไอศครีมค่ะอ้าวกินต่อได้
เอ๊ะ เกลือนี่มีแต่ในทะเลเหรอคะพี่กระป๋อม
เกลือบนโลกเรานะคะ มีทั้งที่อยู่ในน้ำทะเลและที่อยู่ใต้ดิน เกลือที่อยู่ในทะเลเราเรียกว่าเกลือสมุทรและเกลือที่อยู่ใต้ดินเราเรียกว่าเกลือสินเธาแต่เกลือส่วนใหญ่ที่เรามักจะใช้กันนะคะ ก็คือเกลือสมุทรค่ะ เพราะว่ามันมีธาตุไอโอดีนสูง แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าจากน้ำทะเลเนี่ยกลายมาเป็นเกลือเม็ดๆให้เราได้ยังไงอยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
พี่โตคะน้องๆอยากทราบเกี่ยวกับการทำนาเกลือค่ะ
ครับ
ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
โอ้ยได้เลยตรงนี้ฮะที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะลูกนะจะห่างจากทะเล3 กิโลแต่มีคลองเข้ามาน้ำก็จะมาตามคลองนะลูกพอน้ำเข้ามาตามคลองปั๊บกังหันลมไปดูดน้ำจากทะเลเนี่ยเข้ามาสู่นาน้ำจะไม่เค็มมากถ้าบอกว่าความเค็มก็สามารถเลี้ยงปลาได้ กังหันลมที่สำหรับวิทน้ำลูก เห็นไหม
แล้วกังหันลม มันมีกลไกการทำงานยังไงหรอครับ
มันมีกลไกแบบง่ายๆเลยลูกมันใช้แบบลมอย่างเดียวเลย
มันใช้ลมหมุนเอง
เห็นไหมเขาระบบธรรมชาติของเขาเองใบนั่นก็ใบลำแพนใบด้วยธรรมชาติเลย นี่ฮะไอ้กังหันลมเนี่ยสำหรับวิทน้ำ
ครับผม
จากไอ้ที่ในคลองเข้ามาสู่นาวัง
อ๋อ
เห็นไหมนาวังเนี่ยก็จะมีกุ้งหอยปูปลาอยู่น้ำนี่จะลึกหน่อยนึง
นาวังคือที่นี่
กี่เมตรครับ
โอ้ลึกก็ประมาณมิดหัวแล้วรวม2 เมตรเลยขึ้นไปเลย แถวไอ้ข้างๆเนี่ยก็จะมีผักชะครามอยู่นะไหมเป็นระบบธรรมชาติเลย เป็นผักพื้นบ้านเกิดขึ้นอยู่ที่นาเกลือเขตดินเค็มอย่างเดียวเลยนะใบชะครามมันมีหลายสีมีตั้งแต่สีเขียวสีแดงสีม่วงสีต่างๆถ้ากินอย่างนี้มันออกรสชาติเค็ม มันออกเค็มๆเพราะคือมันอยู่ที่นาเกลือเอาไปทำอะไรรู้ไหมครับลูกเอาไปลวกด้วยน้ำร้อนแล้วเอาไปคั้นน้ำแล้วตอนนี้เราเอาไปเจียวกับไข่ได้เลย นี่อันนี้เราก็มาถึงนาตากแล้ว
โอ้
เห็นไหมนาตากเนี่ย
สาหร่ายเพียบเลยด้านหน้า
มันจะมีสาหร่ายอยู่เห็นไหมลูกคือชาวบ้านเขาเรียกดินหนังหมาก็จะเป็นแผ่นๆอย่างนี้ก่อนที่จะทำนาเกลือเขาต้องเก็บทิ้ง
ใช่
เก็บทิ้งนะคะ
ตอนนี้เราไม่ต้องทิ้งแล้วเป็นตังค์ได้
อ๋อ
สามารถขายให้เป็นใส่เป็นปุ๋ยกับต้นไม้ดีไหมลูก
อ
ดีคืรับ
ม
อันนี้
อันนี้คือเขาเรียกว่านาลองเชื้อลูก
นาอะไรคะ โอ้นาลองเชื้อ
เห็นไหมนาลองเชื้อที่เรามาจากนาอันตากสุดท้าย
แล้วขีดส้มๆเนี่ยครับ
มันเป็นแบบสาหร่ายอันนี้ก็จะมีเกลือจืดอยู่น้อย
อ๋อ
อ๋อเหรอครับ
เกลือจืดอยู่น้อยนะลูก
มันต้องแบบลงไปในน้ำถึงจะเห็น
ใช่ถ้าเห็นดีที่สุดก็คือต้องไปนาอันเชื้อ
อันเชื้อ
อันเชื้อ อยู่ไหนครับ
อันเชื้ออยู่ไหน
เนี่ยคะ
หานปืดอยู่ที่นี่
อ้าว
เห็นไหม
อ๋อไอ้ใสๆแวบๆเนี่ยครับ
นี่ใส่ไปแบบเนี่ยเต็มไปเลยท้องนานี่หมดเลย
โหเพียบเลย เนี่ยแวบๆ
เนี่ย เกลือจืดทั้งนั้นเลยลูก
ใช่ครับ
เห็นไหม
ว้าว
เนี่ยเกลือจืดทั้งนั้นเลย
สุดยอดเลย
ใช่ไหมคะ
ถ้าเกลือจืดเนี่ยทำได้เขาเก็บเฉพาะหน้าฝน
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เพราะเกลือเนี่ยมันถ้าบอกเกลือเค็มเนี่ยเก็บได้หน้านี้หน้าร้อนแต่ว่าเกลือจืดเก็บหน้าฝนฝนมัน
หน้านี้
เพราะว่าทำไมครับ
จะช่วยในการชะล้างอีก
อ๋อ ชะล้างอีก
อ๋อ
ชะล้างไม่ให้เค็ม
มันก็เลย
นาอันนี้นาอันอะไรนะ
แล้วทำไมมันถึงเป็นโคลน
นาเกลือ
นาเชื้อนะลูก
เชื้อ
นาเชื้อเดี๋ยวเราจะพาไปดูนาปรงที่มันเป็นเกลือเค็ม
อ๋อเราจะได้เห็นกัน
ไปเดินตาม
ไป
แล้ว
พี่ไปมาเดิน อันนี้เรามาถึงนี่นาปรงแล้วนะ
ค่ะ
วันแรกเนี่ยเราจะเห็นดอกเกลืออยู่เนี่ยไอ้ดอกเกลือที่มันลอยอยู่ข้างบนเนี่ยนะ เป็นโลแบบเนี่ยไหมดอกเกลือใช่ไหมดูดิมันจะเป็นเกลือป่นด้วยแบบเม็ดใสๆเลย
อ๋อเป็นแผ่นๆเลย
ละเอียดละเอียดเลยลูก
หลักในการทำนาเกลือก็ง่ายๆค่ะ เป็นการใช้ธรรมชาติเป็นตัวช่วยในการแยกเกลือออกจากน้ำทะเล คงไม่ง่ายนะคะที่จะหาน้ำทะเลจริงๆมาใช้ ฉะนั้นเราจะใช้วิธีนำเกลือมาเทใส่ลงในน้ำ แล้วต้มให้เกลือละลาย พอเกลือละลายจนหมด ก็ทิ้งไว้จนเย็น จากนั้นนำมาเทลงในถาดให้ระดับน้ำสูงประมาณ1 เซนติเมตรค่ะ นำถาดไปวางตากแดดให้แดดเผาน้ำระเหย เมื่อน้ำระเหยไปจนหมด สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือเกล็ดผลึกเกลือเล็กๆ ซึ่งเมื่อกวาดมารวมกันก็จะเหมือนกับการทำนาเกลือนั่นเองค่ะ
นกฮูกสีรุ้ง